เราอาจรู้จักคนไทยใหญ่จากการแต่งกาย กลองยาว และการรำนกรำโต และการปล่อยโคมสุดอลังการ สิ่งเหล่านี้อาจกำลังบดบังเสน่ห์ที่แท้จริงของแสงแห่งรัฐฉานไป ขอบฟ้าเมืองแสนหวี เจดีย์เจ้าพ่อบุญชุ่มของคนแสนหวี แห่งรัฐฉานประเทศเมียนมา การเดินทางตามหาเสน่ห์ของตองยีเป็นเรื่องไม่ง่าย ตองยีไม่มีสนามบิน เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวทุกคนที่จะไปตองยีต้องนั่งเครื่องเพื่อลงที่สนามบินเฮโฮเท่านั้นค่ะ ตองยีโดดเด่นบนภูเขาสูง เห็นชัดด้วยตาเปล่า ประตูทางเข้าเมืองที่โดดเด่นสะดุดตา อีกกว่า ยี่สิบ นาทีที่รถไต่เขาขึ้นสู่เมืองตองยี ที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหก เมตร ดิฉันมาถึงในช่วงเวลาเลิกเรียนของเด็กๆพอดี ทำให้เราสังเกตเห็นว่าท่ามกลางแดดจัดช่วงบ่าย ผู้คนก็ยังสวมเสื้อกันหนาว
Taunggyi is the capital of Shan State.
What is so charming about Taunggyi?
The weather. <laughs> The weather and the fine sceneries, I think.
ทายาทเจ้าฟ้าผู้เคยครองเมืองสัตว์ กล่าวว่า
Shan State.
เสน่ห์ของตองยีไม่ได้อยู่ที่ทะเลสาบอินเล หรือเจดีย์กักกู ที่รัฐบาลพม่าสนับสนุนให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลัก แต่ตองยีมีเสน่ห์ในตัวมันเอง แค่อากาศและผู้คนก็สามารถบอกเล่าเรื่องราวได้ เราจึงตัดสินใจขึ้นไปสัมผัสอากาศบริสุทธิ์ที่เจดีย์ชเวบอนพิน ศูนย์รวมจิตใจของชาวเมือง ไม่น่าแปลกใจนะคะว่าตองยีหรือว่าเมืองบนภูเขาใหญ่ที่ไต่ระดับบนไหล่ดอยแบบนี้นะคะ จะสามารถมีอุณหภูมิลดต่ำสุดได้ถึงศูนย์องศาเซลเซียสในหน้าหนาวค่ะ ตองยีแปลว่าหุบเขาใหญ่ที่อุดมไปด้วยอากาศบริสุทธิ์ ทรัพยากรธรรมชาติและผู้คน
Higher altitude, right, with much more fresh air and more More to the I mean, cooler climate like, like uh, mm, England, oh, all right, or the Darjeeling, the Himalaya. So this is the reason.
เราได้รู้จักตองยีลึกไปกว่านั้น เมื่อเจ้าฟ้าอู่จา ผู้มีศักดิ์เป็นหลานลุงของเจ้าจาแสงเจ้าฟ้าเมืองสีป้อเล่าเรื่องราวให้เราฟัง
The people is, uh, the people is so generous uh, because, mm, because it is bountiful.
Shan people are mostly very peaceful. Many uh, Shans, Danu, Pa'os, Inda, and many races, many Buddhists.
การเดินตลาดสดทำให้ดิฉันได้พบเสน่ห์แห่งตองยี
เพราะว่าพี่น้องปะโอนี่เขาก็เป็นคนอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านใกล้ๆนะเวงตองจีเขาจะเอาของในสวนเนาะผักเขาอะไรเขามาขายหน่อย
ชาวพื้นเมืองที่ยังคงเติมเชื้อไฟไม่ให้สิ้นแสงชาน เสน่ห์แห่งผู้คนทำให้ดิฉันออกเดินทางมุ่งสู่แสนหวี เมืองแห่งตำนานเจ้าหญิงแสนหวีที่พลตรีหลวงวิจิตรวาทการประพันธ์ไว้ ดิฉันมองผ่านม่านหมอกของอากาศยามเช้าที่แสนจะหนาวจัด เพื่อมองหาสาวฮั่งหลีสาวแสนหวี สาวสวยดั่งเจ้าหญิงเมืองแสนหวี
ที่ตลาดเช้านะคะ ที่เมืองแสนหวีรัชฉาน เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าส่องไซเต้คาสาวฮั่งหลีสาวแสนหวี หรือว่าสาวสวยเมืองแสนหวีเนี่ยจริงหรือเปล่า เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ สาวฮั่งหลีสาวแสนหวี
เออเออใจอ่ะใจอ่ะ
สองไซเต้คา
เออจมเนี่ย
มาชุมค่ะ สาวฮั่งหลีสาวแสนหวี สองไซเต้คา
ใจ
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 มาชุมค่ะ สาวฮั่งหลีสาวแสนหวี สองไซเต้ค่ะ สาวฮั่งหลีสาวแสนหวี สองไซเต้ค่ะ สาวฮั่งหลีสาวแสนหวี สองไซเต้ค่ะ
<laughs> ใจอะใจ
สาวฮั่งหลีสาวแสนหวี สองไซเต้ค่ะ ใจค่ะ มาชุมค่ะ สาวฮั่งหลีสาวแสนหวีสองไซเต้ค่ะ
ใจค่ะ
ใจค่ะ
มังลีค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะตามสาวฮั่งหลีสาวแสนหวีเข้าไปในครัวกันนะคะ แล้วก็ไปดูกันว่าเอกลักษณ์ของการปรุงอาหารเช้าที่นี่เนี่ยจะเป็นอย่างไรค่ะ ไปค่ะ
กันอะไรนั่งหนุ่มมาแสวล่ะ
หวานตี้ อืม อย่าง อีหวานหวาน
อือฮึ
อันไหนเป็นมะเขือตำ นะ อันไหนเป็นน้ำพริกขิง
อือฮึ
น้ำพริกขิง
และอันนี้ค่ะ
อันไหน อันไหนเป็นถั่วเน่าน้ำพริก
ถั่วเน่า
โข อันไหนเป็นมะเขือส้มตำ
อืม อืมอาหารเช้า
อืม เออ
อาหารเช้า
เออ
แสนอาหารเช้าแสนหวี
อ๋อเออเออเออผักเส้นหมี่ผักเส้นหมี่
ผักแสนหวี
สาวฮั่งหลีสาวแสนหวีแนะนำให้เราขึ้นไปบนดอยเจ้าพ่อบุญจุ้มที่เปรียบเสมือนพระผู้ปกปักรักษาเมืองแสนหวีเอาไว้ มีตำนานเล่าว่าจะสามารถมองเห็นเงาของเจดีย์นี้บนผืนน้ำด้านล่างในวันที่ไทยใหญ่ได้รับอิสรภาพอย่างแท้จริงจากพม่า เมื่อครั้งหนึ่งเจ้าคำไก่น้อยเจ้าฟ้าเมืองแสนหวีเป็นเพื่อนสนิทกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และให้คำมั่นสัญญากันไว้ว่าจะช่วยกอบกู้รัฐไตจากพม่าจึงได้ปลูกต้นโพใหญ่สองต้นไว้คู่กันณเมืองแสนหวีเพื่อให้รากนั้นผูกกันเสมือนสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างไทยน้อยและไทยใหญ่ และยิ่งทำให้เรามั่นใจว่าการเดินทางครั้งนี้นอกเหนือจากเสน่ห์ตองยีแสนหวีทำให้รู้ว่าไม่สิ้นแสงรัฐฉานแล้ว ประเทศไทยและรัฐฉานยังมีความผูกพันอย่างแนบแน่นอีกด้วย